สวัสดีและสวัสดีนะครับ ดูนะครับเรามาซ่อมกล่องกล่องไฟฟิวส์นาวาร่านะครับ ปีศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สิบอะไร ประมาณนั้นนะครับ ดูนะครับ ถ้าไฟต่ำหน้าไม่ติดนะครับ ดูนะ รีเลย์ต้องเช็คที่รีเลย์ก่อนปุ๊บ ถ้ารีเลย์ไม่เสียนะครับ ฟันธงที่เป็นที่กล่องนี้นะครับ กล่องไฟฟิวส์นะครับ เพราะว่าผมเช็คทุกตัวไม่ไม่เสียนะ รีเลย์ทำงานได้ปกตินะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไฟมัน มันสั่งสั่งไม่ออกมานะครับ ไม่จ่ายให้รีเลย์เปลี่ยนสถานะนะครับ ดูนะครับ ผมนั่งเช็คตั้งแต่ เป็นวันแล้วนะครับ ดู นี่ อันนี้ผมติ๊กคอยนะ คอยรีเลย์สองชั้นนะครับ เอ้ยคอยรีเลย์ของบอร์ดนะครับ นี่ อันนี้คือคอยขาคอยต่างๆนะครับนี่ เราต้อง เช็คดีๆนะครับ เช็คค่าโอห์มก็ได้นะครับนี่ ค่าโอห์มว่ามีความต้านทานประมาณเท่าไหร่นะครับ บางคนบอกว่าถอดมาเช็คนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะถอดมาเช็คหรือ หรือเราจะไม่ถอดก็ได้นะครับ ผมถอดมาเช็คแค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือผมไม่ถอดนะครับ ถอดมาเช็คตัวเดียวว่าเออค่ามันปกติอะไรปกตินะครับ ปึ๊บ ผมก็เช็ค ผมก็ติ๊กไว้แหละ ทุกตัว ติ๊กไว้ตั้งแต่ สามสี่ วันที่ผ่านมาแล้ว นั่งติ๊กทุกตัว ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่ ไปถอดแล้วไม่ไม่ได้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว jumper นะครับ jumper ระหว่างขานี้กับขานี้ให้มันช็อตกันนะครับนี่นะ ตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เป็น jumper นะ บางคนไม่เข้าใจว่าอีเราถอดแล้วมันไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ jumper นะครับปึ๊บตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่นี่ครับ นี่ไหมตัวที่สอง jumper ดูดีๆนะครับเนี่ย jumper ให้ช็อตกันนี่ แล้วผมให้ช็อต นี่ jumper นะครับช็อตกัน ช็อตกันไว้นะครับ เดี๋ยวมันไม่ถึงแล้วมันไม่ทำงานนี่ครับ jumper ช็อตกันไว้ ให้ขามันถึงกันระหว่างนี้นะครับ นี่เขาเรียก jumper นะครับสองตัว มานะครับ เราจะ สำหรับคนที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ที่อยากจะทำนะครับ หรืออาจรับงานจากลูกค้ามานะครับ เราไม่ได้ว่ากันนะครับ ตัวนี้ผมเป็นคนตัดนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ คือ แล้วแต่เทคนิคแต่ละช่างนะครับ ไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่ผมตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดตัดทิ้งคำว่าตัดนี้คือตัดให้ขาดนะครับ คือถ้าเราปลดตัวนี้ออกนะครับ มันก็ได้ แต่ว่าเรากลัวบอร์ดเวลามันเจอความร้อนเจออะไรตัวนี้มันจะพัง เราก็เลยรักษารักษาบอร์ดตัวนี้ไว้ เราตัดตรงนี้ เวลาเราบัดจีให้มันอยู่ไกลระหว่างไกล เพราะว่ามันต้องไล่ตะกั่วออกให้หมดนะครับ ดูดดูดให้หมดทุกตัว ผมก็เลยตัด เวลานั้นมาสวมปุ๊บ เราจะทำเป็นสายก็ได้ สายมาสายมาทุกตัว ทุกเส้นเหมือนสายแพก็ได้นะครับ ตัวนี้ หรือพี่จะบัดจีเข้าให้เหมือนเหมือนเดิมทุกตัว แต่ว่าตะกั่วใช้ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ได้ ผมก็เลยทำสูตรนี้เอา แล้วมาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้นะครับ คือเราจะสอนเลย ผมไม่ไม่ห่วงวิชานะครับ ทำได้ก็ทำไปนะครับ จะมี จะมี capacitor หนึ่งตัว แล้วก็รีเลย์นะครับ รีเลย์สิบสองโวลต์นะครับ ห้าขานะครับ จำไว้นะครับ รีเลย์สิบสองโวลต์ห้าขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ทำงานได้ปกตินะครับ ไม่พังนะครับ ทำไมถึงไม่พังเราเช็คทุกตัวนะครับ เพราะว่าได้ถอดมาแล้วเราเช็คทุกตัวนะครับ ปัญหาคือไม่พังนะครับ แล้วก็รีเลย์พวกนี้ก็ไม่พังฟิวก็ไม่ขาดนะครับ เราไล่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 จนจนจะหมดละ เนี่ยกลายเป็นเรียนรู้เลยนะครับ เราต้องไล่ในจุดนี้ให้หมดก่อน อย่าเพิ่งไปไล่แผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไล่ตัวนี้ให้ครบก่อน เช็คค่าต่างๆ แล้วก็ค่าไดโอด ค่าไดโอดเราเปลี่ยนไปสองตัวนะครับ ดูนะหนึ่งตัว นี่สองตัว ค่าไดโอดมันมันทำงานไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเหมือนมันมีรอยไหม้นิดนึง เราก็วัดค่าแล้วถอดออกมาวัดค่า เราก็เลยว่าเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลย อย่างน้อยๆก็ทำให้ลูกค้าแบบพึงพอใจนะครับ ถามว่าอะไรมันหายากไหมมันก็หายากครับ ไดโอดนี้ไม่ใช่ว่าจะใส่เบอร์มั่วๆนะครับ มันจะมีเบอร์ของมันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเราจะใส่เบอร์ของมันนะครับ เบอร์ของมันก็คือ แอล ดี สี่ นะครับ ไดโอด แอล ดี สี่ นะครับ ไปหาซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ แอล ดี สี่ นะครับ ไดโอดเนี่ยโอเคนะครับ แล้วก็ตัวทานทานทรานซิสเตอร์นะครับ ที่จริงมันเป็นเบอร์เบอร์ เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เราต้องหาซื้อนะครับ เช็คดูก่อนว่าว่าตัวไหนมันเสียนะครับ มันมันไล่ยากพอสมควรนะครับ บางครั้งเราถอดเช็คค่ามันไม่ได้เท่ากันนะครับ แต่เราต้องดูว่าความต้านทานมันผ่านผ่าน R กี่ตัวนะครับ ถ้าผ่าน R สามตัวความต้านทานมันต้องได้ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าความต้านทานได้ไม่ใกล้เคียงกันก็คือตัวทรานซิสเตอร์เสียนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ หรือจะถอดออกมาเช็ค ผมถอดทั้งถอดออกมาเช็คทั้งทั้งเช็คก่อนก่อนถอดนะครับ ให้มั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะถอดออกมาเช็คได้นะครับ อย่างรีเลย์เนี่ย ผมไม่ใช่ว่าจะถอดทุกตัวนะ ผมถอดตัวเดียวมาเช็คปุ๊บ วัดดูว่าค่าโอห์มระหว่างคอย คอยบวกกับคอยลบเนี่ย เราวัดดูว่าได้ค่าโอห์มเท่าไหร่ แล้วก็เราก็นั่งเช็คทุกตัว ค่าโอห์มก็จะเท่ากันเกือบทุกตัวนะครับ จะไม่มีแตกต่างกันนะครับ ถ้าตัวไหนที่เสียค่าโอห์มจะน้อยนะครับ หรือตัวไหนที่รีเลย์สองตัวขนานกันนะครับ ค่าโอห์มก็จะต่ำลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต้องเช็คดูดีๆรีเลย์แต่ก็ถ้ามันช็อตมันดังตีดแสดงว่าคอยรีเลย์เสียนะครับ แค่แค่นั้นเองนะครับ คือความต้านทานมันหายไป มันทำให้ช็อตทำให้รีเลย์พัง รีเลย์เสีย หรือรีเลย์รีเลย์ขาดนะครับ มีสองกรณีนะครับ ขาดหรือหรือหรือดังนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนวัดนะครับ ว่าจะวัดแบบไหนนะครับ บอร์ดถือว่าทำมาใหญ่นะครับ มันก็ทนในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกค้าไปทำอะไรมานะครับ ถึง ถึงมันได้เสียหายแบบนี้นะครับ หรืออาจจะจมน้ำหรือเปล่า หรืออาจจะมีฝนมีละอองนะครับ ขึ้นอยู่ปัจจัยแต่ แต่ตอนที่ผมถอดออกมามันอาจจะมีมดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เข้ามาตามนี้นะครับ หรือจะทำให้บอร์ดพังนะครับ ประมาณนั้นนะครับ การซ่อมก็เทคนิคก็คือ jumper นะครับหนึ่งตัวสองตัวนะครับ เราจะพูดไม่ค่อยเก่งหรอก แต่เราก็จะสอนคนที่ว่าทำอู่รถนะครับ ว่าให้รู้จักว่าไอ้ jumper อยู่ตรงนี้ เวลาคุณถอดออกมาแล้ว คุณก็ใส่คืนให้ตรงที่เดิมอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ของนิสสันนาวาร่านะครับ ดูนะครับ นี่หน้ากาก ถ้าคุณไปซื้อของมือสอง คุณต้องซื้อให้ตรงตรงนะ ตรงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้ออีกแบบหนึ่งนะนะนาวาร่ามีสองตัวสามตัวนะครับ ต้องดูดีๆนะครับว่าแบบนี้ตรงกันไหม มันมันถึงจะใส่กันได้นะครับ หรือต้องไปลองที่ร้านนะครับ ถ้าซื้อของมือสองของเซียงกง หรือซื้อของใหม่นะครับ ของใหม่มันก็จะได้ตรงรุ่นนะครับ ของใหม่อาจจะอยู่สัก แปดพัน นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ เรื่องราคานะครับ ก็พยายาม หาดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปที่สองให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ